ว่าช่วงเวลาที่ผมหมดสัญญากับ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 ช่องวันพอดี
ครับ
หนังเรื่องนี้เข้ามาเข้ามาพอดี ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันประจวบเหมาะจังเลย แล้วเรารู้สึกว่าเราได้ยินชื่อคายอ้อครั้งแรกผมก็ชอบเลย
ครับ
ผมยังไม่รู้ความหมายด้วยซ้ำว่าคืออะไรแต่พอมารู้ทีหลังว่าคือการยกยกอ้อยอครู
อืม
ผมยิ่งประทับใจใหญ่ แล้วผมก็รู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ท้าทายสำหรับผม
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่าผมโชคดีที่ผมได้เจอกับศิลปิน อีสานเยอะแยะมากมาย แม่ครูพ่อครูทั้งหลาย ศิลปินแห่งชาติทั้งหลาย แล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายน้องๆศิลปิน ของหมอลำซึ่ง มันทำให้เป็นประสบการณ์ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งของผมครับ
นะครับแล้วพี่ใหม่ก็เรียกว่าทำเต็มที่ในการ กำกับนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับในมุมมองซึ่งปกติแล้ว ทางพี่ใหม่ของเราเองก็จะเรียกว่าทำละครนะครับแต่การมาทำหนังนี่ศาสตร์มันจะแตกต่างกันขนาดไหนยังไงบ้างครับ
จริงๆผมก็ทำคู่กันมาตลอดครับหนังกับละครแต่ช่วงหลังที่ผมทำละครเยอะกว่าเพราะว่าหนังเริ่มซาลง
อืม เยอะกว่า ฮะ
ก่อนหน้านั้นเราก็ทำหนังเกี่ยวกับความเชื่อที่ เรื่องนาคปรกที่เกี่ยวกับกับความเชื่อเกี่ยวกับพุทธศาสนา
นะครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมอยากเล่า
ครับ
อันนี้คายอ้อก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเล่าเหมือนกัน
อืม
ไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มี
อ่า
อ่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
นี่ นะครับพี่ใหม่เคยกำกับนาคปรกมาแล้วนะฮะภาพยนตร์ที่โอ้โหสร้างเขาเรียกว่ามีความเป็น art design ด้วยแล้วก็รวมทั้งความเชื่ออะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะใครที่ได้มีโอกาสได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนี่ครับ ผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่องนั้นมากำกับเรื่องนี้ครับให้คุณแม่สุภาพพูดนิดนึงครับนะครับกำลังใจดีๆและกำลังใจสำคัญที่สุดครับของลูกชายคนนี้ครับ
ค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาในวันนี้นะคะ เช่นอาจารย์สมชัยสมบูรณ์ที่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เนาะค่ะเนาะแล้วก็คุณแม่บุญส่วนค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่มีเกียรติมาในงานมื้อนี้ค่ะคุณแม่สุภาพค่ะ คำว่าคายอ้อเนาะ คันบ่มีแม่สุภาพกับบ่มี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบ่มีคายอ้อมื้อนี้เนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ ดีใจที่ว่าเพิ่นสร้างคายอ้อขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณ ผู้กำกับค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็พร้อมทีมงานเพิ่น คุณแม่ก็ดีใจหลายที่ว่า สิได้มาแสดง บทบาทมือเอื้อนก็คือ มือเอื้อนเป็นบ่ค่ะ เราจะเปิดกล้อง พรุ่งนี้เนาะก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลก ที่มาให้กำลังใจหลายๆได้ค่ะเด้อคุณแม่ก็ เว้าภาษากลางบ่เจ๊งดอกค่ะเว้าภาษาอีสานเฮานี่แหละเนาะ
ครับ
คำว่าคายอ้อเพิ่นก็สิมีครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นสิ่งที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนต้องเข้าใจว่าเฮาเป็นหมอลำเฮาก็ต้องมีคายอ้อมีครูบาอาจารย์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่เฮานับถือ แล้วก็ขอให้ทุกคนต้องคิดว่า เบื้องหมอลำคายอ้อก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนเข้าใจในจุดนี้เด้อค่ะเด้อคุณแม่ก็ขอบคุณหลายๆ ที่มีโอกาสก็สิได้แสดงนำเพิ่นอยู่ดอกในนามเป็นหัวหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ เป็นผู้ไหว้อ้อย่อคู่กะบ่ฮู้ว่าบทบาทสิเป็นจังไดแล้วก็ทุกหน้าที่ลูกๆทุกคนเนี่ยทีมงานที่มาแสดงในมื้อนี้ในมื้ออื่นนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ขออย่าให้มีอุปสรรคหลายๆอย่างก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ขอให้คายอ้อเราประสบความสำเร็จให้ได้พันล้านประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่าง ร่ำร่ำรวยรวยเอาซ้ำนี่แหละเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่สุภาพครับนะฮะต้องบอกว่าพรของพระในบ้านดีที่สุดในชีวิตแล้วก็เป็นมงคลจริงๆนะครับหนุ่มโจครับคนสำคัญเลยผู้ชายนักสู้คนนี้ต้องบอกเลยว่าเราได้เห็นเรื่องราวของการสู้ของเขามาหลายเขาเรียกว่าถ้าเป็นช้างศึกต้องบอกว่ามาหลายศึกตั้งแต่ช่วงโควิดใดๆแล้วก็นำพามาสู่การเป็นวงหมอลำที่ได้รับเสียงตอบรับมีคนติดตามมีคนที่มาให้การสนับสนุนมากมายจริงๆเขาเริ่มมาแล้วก็เป็นนักสู้จริงๆครับคนนี้ต้องขอชื่นชมจากใจในฐานะผมที่เป็นสื่อแล้วก็อยู่วงการมาสามสิบสี่ปีเพิ่งเคยเห็นคนนี้แหละครับคือสุดยอดของนักสู้จริงๆปรบมือดังๆก่อนที่เขาจะพูดได้ไหมครับโจโยมนินทร์ครับโจครับคายอ้อนะครับถามชื่อก่อนเลยพอหลายๆคนบอกไอ้คายอ้อปั๊บคนอีสานพอรู้จักแต่ว่าพูดถึงคนในระดับประเทศอาจจะงงๆหน่อยว่าทำไมถึงชื่อนี้แล้วมันฉุกคิดอะไรขึ้นมาครับถึงทำภาพยนตร์เรื่องนี้
ก่อนอื่นต้องพูดถึงชื่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถึงชื่อก่อน
ผมอยากไล่เรื่องเล่ามาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ได้เลยครับ
ครับ
มันไม่ไม่มันไม่ใช่ง่ายๆนะคนทำวงหมอลำแล้วมามาทำหนังแล้วก็มันเป็นเรื่องใหม่ๆนะครับนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่นะครับแล้วก็พี่ใหม่ภวัตนะครับได้นั่งก่อนนะครับอ่ะให้หนุ่มโจเล่าดีกว่า
ก่อนอื่นผมเดี๋ยวเรียนเชิญ เพื่อนที่ร่วมสร้างด้วยกัน
อ๋อดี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 
ใช่ครับ
นะครับ
เชิญเสียนนท์ครับ
อ่า
เสียนนท์แม่บีพ่อเอกแม่หน่อยครับ
พระเอกแม่หน่อยครับเป็นเชิญนะครับมาเลยครับนี่คือผู้ร่วมสร้าง
ครับแล้วก็เฮียเล่เฮียหมูหยองนะครับ มายังครับ โอ้กำลังเดินทางครับ อันนี้คือผู้ร่วมสร้างนะครับ หรือว่าเออในงานก็คือ
นี่นะครับ
หุ้นส่วนกันแล้วกัน
ครับ
หุ้นส่วนถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เพราะว่างานเราชิ้นใหญ่มากนะครับ ก่อนอื่นผมต้องนะครับ สวัสดีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะนะครับ อาจารย์สนชัยสมบูรณ์ถือว่าเป็นทั้งพอเป็นทั้งคู่นะครับ แล้วก็นะครับผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่บุญช่วง แล้วก็คุณพ่อทวีชัยนะครับ แล้วก็ศิลปินดาราทุกๆคนนะครับพ่อเอ๊ะด้วยนะครับ แล้วก็เฮียหน่อยด้วยนะฮะเฮียหน่อยครับเสี่ยวกันที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ผู้ร่วมหุ้นครับนะครับ หมอลำสาวน้อยสองหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ศิลปินดารา แล้วก็นักข่าวสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วย แล้วก็กราบขอบพระคุณไปยังนะครับ เจ้าของสถานที่นะครับ หลวงพ่อแล้วก็กรรมการวัดนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในค่ำคืนนี้ในตอนนี้นำนะครับ พูดถึงคายอ้อเนาะกับภาพยนตร์เรื่องนี้ คือผมเคยฝันแต่น้อยๆเคยไปดูหนังเคยไปดูภาพยนตร์ตั้งแต่สมัยเรื่องพุ่นละครับ หลายๆเรื่องจำได้กับพวกชนิดหนังแขกหนังอินเดียหมาเลี้ยงลูกคนรักข้าเหนือชีวิต ตั้งแต่ผู้หญิงฆ่าขยะแตะพุ่นละครับแล้วก็เมืองมาเรื่อยๆเมืองมาเรื่อยๆกันรู้สึกว่าโอ้ยเฮ้ยหนังก็ยิ่งใจเลยวะยิ่งใจเราก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสอยากจะมีส่วนร่วมหรืออยากเฮ็ดอยากทำ
ครับ
ไม่คิดว่ามันจะมาถึงวันนี้นะครับพ่อมาหอดมือนี่ด้วยการเดินทางของสาวน้อยแพงทั้งเราคิดว่าเรามีพี่น้องหลายสมัย
ครับ
ผมนุ่มโจนี่ไม่ใช่คนเก่งครับ ผมโมแมนคนเก่ง แต่ผมโชคดีที่มีเพื่อนและมีพันธมิตร มีเอื่อยมีอายมีพี่มีน้องเป็นคนเก่งอยู่รอบกายผม
ครับ
ครับ ผมเป็นคนโชคดีครับ ผมไม่เก่ง แต่ผมโชคดีมีคนเก่งอยู่ข้างตัว อยู่ข้างกายผมนะครับ มีพันธมิตรที่ดีนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องคายอ้อนี่คือมือหนึ่งหลังจากที่ผมเออสิ่งที่เราเคยทำแล้ว บริหารวงหมอลำก็เฮ็ดแล้วขายเพลงก็เฮ็ดแล้วหรือค้าขายต่างๆก็เคยขายแล้ว
ครับ
ก็เลยแบบเมื่อมันถึงเวลาแล้วนี่ลองอยากทำหนังสักเรื่อง ก็เลยนอนคิดว่า เฮ็ดหนังสักเรื่องสิเอาซื่ออย่างดีวะหรือสิมุมมองอย่างใดดี ผมก็เลยถ้าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมเป็นคนผู้หนึ่งที่จริงจังครับ ที่จริงจังและจริงใจและต้องทำให้ถึงที่สุดสุดฝีมือของผม ผมก็เลยว่าเอางี้ อยากเฮ็ดหนังซึ่งไม่ใช่หนังแคบๆหรือไม่ใช่แค่หนังในวงการหมอลำ
ครับ
ผม ถือว่าเป็นตัวแทน ของพี่น้องภาคอีสานเป็นตัวแทนของวงการหมอลำของพ่อพ่อแม่แม่ ของ พ่อคู่แม่คู่ เพื่อจะทำหนังเรื่องนี้ ตอนแรกตั้งซื้อสิเอายังดีวะ เออมนต์รักหมอลำกับว่าแมนก็สิแคบเกินไป เออหมอลำอย่างนั้นชีวิตหมอลำอย่างนั้นอย่างนี้ตอนแรกตั้งไว้
โอ้มีหลายชื่อ
มีหลายชื่อ ก็เลยมันมันต้องเป็นหนังความเชื่อ มันต้องเป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่ลี้ลับ
อ่า
ก็เลยเฮ้ย หมอลำก่อนที่หมอลำจะแสดง ไม่ใช่หมอลำอย่างเดียวนะครับกองยาวเออหมอลำก่อนหมอลำซิ่งแม้กระทั่งรถแห่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมีการนับถือครูบาอาจารย์ก่อนขึ้นเวทีก่อนแสดงต้องมีการยกอ้อย่อคู่ เออ เพราะว่าจำได้ว่าหมอลำสาวน้อยตั้งแต่เกิดมาเลยนี่ก่อนสิทำการแสดงก็ต้องมีการ ไหว้พระไหว้ครูยกอ้อย่อคู่หรือคำว่าคายอ้อ
ครับ
เฮ้อชื่อนี้ เฮ้อจริงใจดีชื่อนี้แบบเป็นปริศนาดี
ครับ
คายอ้อ
อืม
คายอ้อ คายอ้อ คำนี้เลยครับ ปิ๊งขึ้นมาเลย
สะดุดเลยนะฮะ
ครับ
ครับ ก็เลยเอาละคายอ้อเลยนะครับ ในมุมของโจแน่นอนคนอีสานเข้าใจนะครับ แล้วพอออกไปตอนแรกหลายคน พอแถลงข่าวออกไปตอนแรกคายอ้อ เป็นไงครับ มีคนถามนักข่าวสื่อคืออะไรยังไง ตอนนั้นตอบยังไงครับ
ถามมาเยอะเหมือนกันครับถ้าคนภาคกลาง